ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาสอนเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานก่อนอื่นฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ เทคนิคที่เราพับตามขั้นตอนก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะเตรียมวัสดุอุปกรณ์ค่ะ เราก็จะใช้ริบบิ้นจำนวนสี่เส้นนะคะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละหนึ่งร้อยห้าเซนติเมตรถึงหนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตรค่ะ แล้วเราก็จะพับครึ่งเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ และจากนั้นนะคะเราก็จะเตรียมริบบิ้นสีค่ะไว้ใช้สำหรับทำกลีบดอกนะคะ เหรียญโปรยทานตามตัวอย่างประมาณนี้ค่ะ และเราก็จะเตรียมเกสรค่ะไว้ติดตรงกลางเหรียญโปรยทานตามที่เราต้องการนะคะ เทคนิคในการติดก็จะติดตรงกลางตามตัวอย่างประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะหยิบริบบิ้นจำนวนสี่เส้นที่เราเตรียมไว้ค่ะ ซึ่งเราจะหยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ จากนั้นเราจะเริ่มทำฐานสี่ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ตามด้วยเส้นที่สองประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามมาประกบกับเส้นที่สองค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สี่นะคะ มาสอดมาสอดเข้าห่วงแรกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็คล้องเส้นที่สามค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ฐานสี่นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้ฐานสี่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะทำฐานแปด เราก็จะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ พับเฉียงไปทางด้านขวามือ ไล่พับไปจนครบทั้งหมดสี่เส้นนะคะ แต่เส้นที่สี่เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรก ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ฐานแปด จากนั้นเมื่อเราได้ฐานแปดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะกดริบบิ้นให้เกิดความแน่น และเราก็จะเริ่มทำฐานลูกส้มค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะขึ้นมา ตามตามด้วยเส้นที่สองนะคะ ไล่ไปทางขวามือมาประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สามมาประกบกับเส้นที่สองค่ะ แล้วก็ตามด้วยเส้นที่สี่มาประกบกับเส้นที่สามค่ะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนเส้นแรกค่ะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนนะคะ จากนั้นเราก็จะไล่วนทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนครบทั้งหมดสี่เส้นค่ะ และเราก็สังเกตว่าเส้นด้านบนจะเหลือสี่เส้นนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเส้นด้านบนเหลือสี่เส้นนะคะ เราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะวางลงไปด้านล่างประมาณนี้ค่ะ เส้นที่สองเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกประมาณนี้นะคะ และเส้นที่สามเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สองและเส้นที่สี่ค่ะ เราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สามจากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ฐานลูกส้ม และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะกลับด้านเพื่อทำการวางทับนะคะโอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านขึ้นมาแล้วนะคะ เราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันก่อน จากนั้นเราก็จะเลือกหยิบริบบิ้นเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ วางทับไปทางด้านหน้าโดยเราจะเว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือประมาณสามเส้นค่ะ เส้นที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นค่ะ โอเคค่ะเมื่อเราสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นเราก็จะหยิบเส้นแรกค่ะสอดเข้าไปในห่วงแรกแล้วค่อยๆดึงเส้นที่สองเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สองแล้วเราค่อยๆดึงค่ะ เส้นที่สามเราค่อยเราก็จะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สามแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันจากนั้นเราค่อยกลับด้านนะคะเมื่อเรากลับด้านมาแล้วค่ะเราก็จะสอดเก็บโดยเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะสอดไปทางด้านหน้าแล้วก็เว้นระยะห่างทางด้านขวามือประมาณสามเส้นค่ะและเส้นถัดไปเราก็จะสอด ทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะเมื่อเราสอดเก็บริบบิ้นจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะเราก็จะนำริบบิ้นสีที่เป็นกากเพชรค่ะที่เราเตรียมไว้นะคะมาสอดใต้เส้นสีขาวที่เหลืออยู่ค่ะ เทคนิคในการสอดนะคะเราจะหยิบริบบิ้นในส่วนที่เป็นกากเพชรเข้าไปด้านในค่ะแล้วก็สอดใต้เส้นสีขาวแล้วก็ตัดให้พอดีกับเส้นสีขาวที่เหลืออยู่แล้วก็ตัดไปไปในด้านเดียวกันค่ะ โอเคค่ะเส้นที่สองเราก็จะไล่วนทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดริบบิ้นจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะวางฐานลูกโซ่ขึ้นมาด้านหน้าประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็จะทำกลีบ ด้านบนนะคะ ตามตัวอย่างนะคะ ที่เราพับตามขั้นตอนประมาณนี้ค่ะ เราก็จะเลือกหยิบนะคะ เส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ ม้วนออกมาด้านนอกประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้ปลายค่ะ โค้งเข้าไปด้านในนะคะ แล้วก็สอดด้านหน้าใต้เส้นนั้นที่เราหยิบมีระยะห่างด้านหน้าประมาณสามเส้นแล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เส้นที่สองเราก็จะม้วนโค้งออกมาประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ใช้ปลาย โค้งเข้าไปด้านหน้าแล้วก็สอดใต้เส้นที่เราหยิบนะคะ แล้วก็โผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน เราก็จะได้ ลักษณะของกลีบรอบแรกประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไล่วนทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดกลีบด้านบนจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะกลับด้านเพื่อทำการสอดกลีบนะคะ เมื่อเรากลับด้านมาแล้วนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ สอดไปทางด้านหน้าของเส้นนั้นนะคะ แล้วเราก็จะเว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ โอเคค่ะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ เส้นที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือ ทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราค่อยๆกลับด้านขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จัดกลีบด้านบน อีกรอบนะคะ ให้สวยงามตามที่เราต้องการ และถ้าและขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำกลีบรอบที่สองประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จะ ใช้ปลายค่ะม้วนเข้าไปด้านในประมาณนี้ค่ะ แล้วก็สอดบนกลีบและกลีบที่เราหยิบอะค่ะโผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณ สองกลีบนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ ประมาณนี้อย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ โอเคค่ะกลีบที่สองค่ะ เราก็จะม้วนโค้งริบบิ้นไปทางด้านหน้านะคะ แล้วก็สอดบนกลีบที่เราหยิบอะค่ะ แล้วก็ผูกนะคะเว้นระยะห่างประมาณสองเส้นค่ะ ประมาณนี้ นะคะ และเส้นที่สามค่ะ เราก็จะม้วนโค้งริบบิ้นไปทางด้านหน้านะคะ แล้วก็สอดบนเส้นนั้นนะคะ ไล่สอดแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดกลีบด้านบนจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ ในส่วนที่เป็นรอบที่สองค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงาม และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำกลีบด้านล่างนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งม้วนโค้งเข้าไปด้านใน แล้วก็ม้วนออกมาด้านนอก แล้วก็ผลักเส้นด้านหน้าขึ้นด้านบน แล้วก็สอดใต้เส้นนั้น แล้วค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหาตัวเองนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ค่ะ โอเค เส้นที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือนะคะ เราก็จะผลักริบบิ้นเส้นที่อยู่ด้านหน้าขึ้นไปด้านบน แล้วก็ม้วนริบบิ้นโค้งเข้าไปด้านใน แล้วก็ม้วนอีกรอบนะคะ แล้วก็สอดใต้เส้นนั้น โอเคค่ะ เราก็จะทำลักษณะประมาณนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดกลีบมาจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ ในส่วนที่เป็นเส้นสุดท้ายค่ะ เราก็จะสอดใต้ นะคะ เส้นที่อยู่ด้านหน้าประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เราก็จะได้ลักษณะของกลีบด้านล่างนะคะ ทั้งหมดแปดเส้นค่ะตามตัวอย่าง และเทคนิคขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เราก็จะดึงริบบิ้นเข้าหากันก่อน แล้วเราก็จะตัดริบบิ้นที่เหลือแล้วก็สอดเก็บค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมานะคะ เราก็จะตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งนะคะ พับเข้าไปด้านในให้พอดีกับเส้นนั้น แล้วก็สอดใต้เส้นนั้นค่ะ แล้วก็ตัด ริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกประมาณนี้ค่ะ เส้นที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำซ้ำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราสอดริบบิ้นจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะตกแต่งเกสรด้านบนตามตัวอย่างนะคะ ตามที่เราต้องการ โอเคค่ะ เมื่อเราติดเกสรตกแต่งตามตัวอย่างนะคะ เราก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ตามที่เราต้องการค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเพื่อนๆคนใดเข้ามาชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ